ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า อัญญ ติตถิยสูตร สูตรที่ว่าเรื่องโทสะเกิดจากปฏิฆะ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถ้าพวก อัญญเดรัจฉีปริพาชก พึงถามอย่างนี้ว่า อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้โทสะ ที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้ว ก็เป็นไปเพื่อความ เจริญไพบูลย์ ยิ่งขึ้น เธอทั้งหลายพึงตอบ ว่า ปฏิฆานิมิตความกระทบกระทั่งทางใจ เมื่อ มนสิการปฏิฆานิมิต โดยไม่แยบคาย โทสะ ที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น นี้แลเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้โทสะ ที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้ว ก็เป็นไปเพื่อความเจริญ ไพบูลย์ยิ่งขึ้น ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายติกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบ ข้อที่ หกสิบเก้า หน้าที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วเพื่อให้เราได้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม และเพื่อมรรคผลนิพพานอันเป็นที่สุดของการประพฤติปฏิบัตินั่นเองเจริญพร